ครับผมวันนี้เรามา test เครื่องส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็นชุด สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ชุดนี้พิเศษยังไงคือชุดนี้จะได้เครื่องสองเครื่องนะครับผมเป็นเครื่อง Hok Thunder และเครื่อง T33 นะครับและกระเป๋าหนึ่งใบนะครับผมกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะครับ เอามา test เครื่องกันเลยนะครับ เครื่อง Hok ทำงานปกตินะครับผม เข็มดีดๆเลยครับ หม้อแปลงฝั่งนี้ทำงานปกตินะครับ สลับเครื่องกดปุ่มนี้นะครับผม เครื่อง T33 นะครับ ปรับเข็มตรงนี้นะครับ เครื่อง T33 ทำงานปกตินะครับ หม้อแปลง แปลงทำงานปกตินะครับผม ครับผมสนใจสอบถามได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ